วันนี้ออกไปซื้อข้าวแล้วไปแข่งรถดีกว่า ฮึมฮึมฮึม เอาอะไรวะ นี่ไงสนามรถเรา เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก เห็นไหมบอกแล้วเจ้าสู้ข้าไม่ได้ โอ้โหเฮ้ย เนี่ยไปบอกแล้วรถเราแรงรถเราแรง อันนั้นด่านอันนั้นด่านนี่นะ เฮ้ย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 อุ้ย โอ้ยสาดทำไมวะเปียกหมดเลย มันจะออกมาแป๊บเดียวไม่อยากให้เปียกเปียกเลย เอาหาอะไรวะ เอ้ย ปั๊มบักแอลเนาะ เดินไม่หลบอ้อไฟแดงอีกเอา ยาวไป โอเคขี่ไปอีกขี่ไปอีก ยาวไป ไป อ่าศาสตร์เกี้ยศาสตร์เกี้ยด้วยศาสตร์ศาสตร์เกี้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย ศาสตร์อีกแล้วเอาเจอด่านแล้วโอ้ยศาสตร์อีกโอ้ย ขอบคุณที่ไฟเขียวมา ปั๊มบักแอลไหมเนาะมึงเต้นหายตรงนี้วะเฮ้ย นี่ไฟเขียวแล้วไฟเขียวไปเลย ก็ ไปต่ออ่าเอาโอ้ยน้ำน้ำ เอาเอาเอาโอ้ยอ่า รถล้ม อะไรวะเนี่ยโอ้ย หยังวะเนี่ย โอ้ยรถล้มอีกแล้วโอ้ย หยุดหลบ เอาเอาโอ้ยอะไรอีกแล้วโอ้ย ต้องมาเลือกรถคันใหม่อีกอ่ะ เนี่ยเอาคันไหนครับ อันไหนก็ได้ครับเราตามใจเลยครับ เดี๋ยวก็ดีว่า รถมันแรงเท่ากันอ่ะโอเคครับ เจ้าสู้ข้าได้เหรอ ไฟแดงอีกแล้วไอ้พวกหานั้นมันโอ้ย แซงกูแน่เลย นั่น โอ้ยไฟแดงเฉย บอกแล้วแซงได้แซงได้ อ้าวโดนสาดไปอีกยาวไป ปั๊มบักแอลเนาะเดินไม่หลบ อ่าไฟเขียวบอกแล้วตอนนี้แค่ติดไฟแดงเอาเอาเอาอะไรวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร กดเกิดใหม่แค่นั้น รีบไปก่อนเดี๋ยวไฟแดงมา รอบนี้อย่าพลาด อุ้ย ยืนอะไรทั้งสองคนเนี่ย ตามบักแอลเนาะ สนามแข่งรถเนี่ยสวยสวย Freefire เนี่ยคือเขาออกแบบมาอย่างดีมากเลย บอกเลยว่า ผมเล่นเกตแต่ Freefire นั่นแหละ Freefire เดี๋ยวนี้มันเป็นช่วงสงกรานต์ไง ผมได้เสื้อตัวใหม่แล้วเนี่ย ที่ผมใส่อยู่ปกติผมจะใส่เสื้อสูทใช่ไหมล่ะ เสื้อเออ บัก บาร์เทนเดอร์อ่ะปกติผมจะใส่เสื้อบาร์เทนเดอร์นะ แต่ว่าวันเนี้ยผมใส่เสื้อสงกรานต์ของ Freefire เพราะว่าจะได้เข้ากับเทศกาลหน่อย อ่า ในคลิปช่องของ Freefire เนี่ยก็คือเขาจะมีฉากแข่งรถเนาะ อ่า แต่ในส่วนว่าวันสงกรานต์นี้ผมจะเล่นที่ไหน คือผมจะเล่นที่สารคามตามภาพนี้เลย นั่นก็คือโปสเตอร์ภาพ เออ สงกรานต์ สามวันถ่ายสิบคลิป จัดหนัก ซีรีส์จัดหนัก อ่า เลือกรถคันนี้ไปเลย แล้วก็คือผมอาจจะไปเล่นที่ จังหวัดมหาสารคาม แต่ผมไม่บอกหรอกว่า ไม่ใช่ดิ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะไปเล่นที่ไหน แต่ว่ารู้ได้แค่ว่าเล่นที่มหาสารคาม แต่ถ้าผมไปเล่นที่อื่นผมก็ วันวันที่วันที่สามสิบโอ้ยอะไรวะโอ้ยผมมาพูดเป็นคนพูดสับสนอยู่ วันที่สิบสามอ่ะ ผมจะถ่ายประมาณ สามคลิป อ้าว เสมอ โอเค ขอบคุณครับ มีอะไรเดี๋ยวผมจะแจ้งต่อ โอเค บาย โอ้ยอย่าเพิ่งไปไป คือวันที่สิบสามอ่ะ ผมจะถ่ายประมาณสามคลิป วันที่สิบสี่ ห้าคลิป ส่วนวันที่สิบห้า สองคลิป โอเค เท่านี้แหละ จบ